เผื่อใครชอบโฟล์คาราเวลข้างในแต่ง
ทะเบียน
V ครับผมจากไทยยานยนต์นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้อันนี้โฟล์คาราเวลก็เป็นประตูสไลด์นั่นเองนะครับผมคันนี้อย่างที่บอกครับผมก็คือแต่งมาจากไทยยานยนต์นะครับผมเบาะไฟฟ้าทุกที่นั่งเลย
เออ นะ
ส่วนข้างหน้าก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้เนาะเพราะผมยังไม่เคยเห็นโฟล์คาราเวลเป็นเกียร์กระปุกสักทีเผื่ออยากรู้ราคาอันนี้เป็นปี 2015 นะครับผมตัว TDI นั่นเองเนาะแต่ง
ครับ
VIP มาจากไทยยานยนต์ราคาค่าตัวอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้โอเคไหลมาต่อครับผมเมื่อกี้เป็นโฟล์คาราเวลแล้วถัดมาที่เห็นในรูปนี้ก็คือเป็นไฮเอ็ดตู้เตี้ยนะครับผมอันนี้เป็นตัว
ครับผม ผม อ๋อเออ
GL
ครับ
GL ในเต็นท์นี่เหลือประมาณ 2-3 คันมั้งถ้าจะไม่ผิด อันนี้ก็คือจะเป็นเบาะ 11 ที่นั่งนั่นเองนะครับผมตู้เตี้ยมีที่พักแขนด้วยแอร์มีทุกที่นั่งเลย
ไหนไหนไหน โอ้โห
เรียกว่าไม่ต้องกลัวร้อนบ้านมีรอบคันแล้วนะหรือว่าใครตามหารถที่จะเอาไว้ขนของก็เป็นคันนี้ได้ตัว Economy นั่นเองนะจะเป็นป้ายเขียวนะนี่จะเป็นป้ายฟ้า
ครับผม เออ ครับ
บอกไว้ก่อนแต่อันนี้มีติด rack หลังคามาให้นะครับคอมพิวเตอร์คันนี้ขอดูหน่อยใช่ VIP ไหมอันนี้เป็นเบาะใหญ่เฉยๆ
บ่อใหญ่บ่อใหญ่
เบาะใหญ่3แถวนะครับ
โอ้โห
เศษที่หน้าเหมือนกันนะครับผมลงเล่นหมดเลยแล้วดูใหม่ไม่ใหม่เจ้าของเก่าปูพรมกระดุมมาให้นี่พื้นเดิมอยู่นะจ๊ะ
โหแน่นอนว่ะ
คันไหนต่อดีนะนี่คันนี้วันนี้ลูกค้าเข้ามาดูเยอะมากเลยนะกับไอตัวคอมพิวเตอร์หน้ายาวตัวใหม่นั่นเองนะเครื่อง 2.8 อันนี้เป็นปีใหม่เลยเบาะ VIP นะครับผมหลัง 3 กลาง 2 นะครับผม
และที่สำคัญคือไอ้เบาะคู่กลางนี่เวลาปรับนี่ก็เป็นแบบทัชสกรีนด้วย
ใช่ถ้าจะกินจากแดชบอร์ดนี่เลยนะครับแต่ต้องสตาร์ทรถก่อนนะใครสนใจคันนี้ราคาปรับลดลงมาเหลือ
สุดยอด
1,650,000 บาท